เพื่อนจะมาจ้ะพี่น้องเพื่อนแม่นะ <laughs> เพื่อนแม่มา จะต้องนึ่งข้าวเหนียวจ้ะหุงข้าวเหนียวไว้สู้กันกินนะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวเหนียวบ่ยากจ้า แบบนี้แหละ มีหวดใส่หวดมีซึ่งใส่ซึ่งนะพี่น้องเนาะนึ่งยังเด็กก็ได้จ้าขอให้มันสุก ทั้งนึ่งข้าวเหนียวทั้ง หุงข้าวเจ้านะจ้าพี่น้องจ๋า ทำทั้งสองอย่าง น้องทรายชอบกินข้าวเหนียวจะตำส้มตำกินวันนี้พี่น้อง กลับด้านสั้นหน่อยพี่น้องกลับด้านข้าวเหนียวโดยการ พลิกข้าวเหนียวคือซิกภาษาอีสานคือซิกซิกซิกเข่า <laughs> นี่กลับด้านพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็สุกแล้ว นึ่งบ่ยากจ้ะข้าวเหนียว เอาอะไร
Well, I think how's the birthday girl?
How Mary How birthday girl มานี่เมลี่
ไปไป talk to your dad.
Good. I thought my mum brought me an iPhone, but she brought me a credit card.
<laughs> Not iPhone. <laughs>
โดนหลอก
เดี๋ยวมันแอนดี้ want to look at Mary พี่น้องพอคนไปทำงานก็อยากนั่น เมลี่
Hello.
สำลักน้ำเลยนะ
<laughs> น่าจอย our special guest.
Hi darling, how are you?
Fairy godmother. You look cute, you two.
Look cute. Oh. <laughs> Look cute.
Oh.
<laughs> Thank you. Thank you. I've got a doll. I've got some chocolate from you. I've got a backpack. I've got your money. Let me count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Yes. Yes. Thank you.
Okay. Okay, see you. Yeah. Yeah. Thank you. Bye bye.
แล้วเมื่อเช้า
พี่น้องเสร็จแล้วนึ่งข้าว จอยก็จะช่วยทำไก่พี่น้องคะนี่ไก่จะต้มไก่ได้พี่น้องเด้อเพื่อนบ้านมาต้องต้มไก่ให้จอยเป็นคนซอยเห็ด
แม่ค้าเพื่อนๆเป็นแม่ค้า จอยหั่นเร็วไหมเนี่ยพี่ว่า
เร็วอันนี้ไม่มีที่นั่นอะไรนะเขาเรียกสายข้าวเนาะภาษาอีสานไม่มีก็คือเอาใส่กระติกไปเลยพี่น้องจ๋า
ไม่มีกระด้งใส่
ไม่มีกระด้งใส่ไม่มีโบม โบมภาษาอีสานบูม
ใช่ไหม
บูมบูมมันเป็นบูมบูมกับกระด้งมันมีสองแบบ
เราจะหั่นไก่เพื่อนๆหน้าบานหน่อยนี้ไม่ใช่หน้าสวยทำประเทนผมสวย <laughs> ปล่อยผมคุยไม่ใช่เออ
ต้องให้สวยก่อนนะ
บัวมาถึงอย่างไม่ละมัดแล้วพี่สายบอกว่าจอยเป็นคนที่ว่าหั่นเร็ว
เฮ็ดเร็วพี่น้องใช่เนี่ยมัดมือเราเฮ็ดเทียสีเดียว
ดูหมดตัวแล้วป่ะ
ข้าวเดียวเร็วเร็ว
หมดแล้วเพื่อนๆเนี่ย ก็ต้มมาไว้พ่อใหญ่ไหมเผื่อแกจะกิน
เฮ้าเลยกินน้ำอุ่นเหรอ
เอามีดอิโต้ก่อนเพื่อนสับหนักหนักมีดบ้าอะไรไม่รู้นี่พี่เพื่อนๆเอ้ย
มีดดีด้วยนะเธอจะเอาผ่ากันเปื้อนบ่ล่ะเดี๋ยว
เอามาเอามาเอามา
เดี๋ยวเสือสวยสินี่
เพื่อนๆให้จอยสับเสื้อจอยสวยจะไกล
เดี๋ยวเสื้อสวยจะอันนั้นพี่น้อง
มีเอามาใส่ให้หน่อยโอ้โหดูแลอย่างดี
เดี๋ยวเสื้อสวยจะ
อามัดเป็น MasterChef ก่อนวันนี้เพื่อนๆนะดูแลอย่างดีเลยนะของบ้านเป็นอย่างนี้กันแหละฮะดูแลกัน
หยอกกันเล่นกันไปพี่น้อง
อึ้งอะสิเมื่อเช้าอะเห็น
เห็นกระเป๋า
เห็นกระเป๋าจอยอึ้งเพื่อน
ๆยังว่าจะนัดผู้บ่าวไปต่อ
ๆมาคืนเดียวอะมาคืนเดียวจัดการเอาซะเต็ม
แอนดี้ว่าจังไง
อันนี้ oh my god how long you go for ถึงบอกนะ just one night darling อย่างนี้เหรอ one night ปีนี้เขาทำงานกันเยอะจ้ะเพื่อน
แม่มันตรงกับวันทำงานมันก็เลยไม่มีใครเยอะนะคริสติน่าก็ทำงานลูกคริสติน่าก็ไปเยี่ยมญาติจริงๆนะก็ไม่ได้มาแม่โอลิเวียก็ไม่ได้มาไปทำงานที่ซายเหรอหมายถึงว่าไปดูแลลุงแล้วก็เอาโอลิเวียไว้นี่มีแต่โอลิเวียอยู่อย่างนี้นะจ๊ะประมาณนี้พี่น้องยังไงก็แล้วแต่ขอให้มีจอยสองจอยนี้ <laughs> กินอาหารลาวด้วยกันนี้อาหารด้วยกัน
เพราะจอยเข้ามาทุกปีอะจ้ะ
เออ
บางปีที่แล้วจอยก็นอนค้างเนาะ เนาะ
แมนบอกเออแมนแมนแต่ว่าจอยนอนโรงแรมปีที่แล้ว
เออใช่กับไอ้น้องอะ
เออกับน้อง
โทษทีเด้อสับดังนี่ดูมีดเขาซะเนี่ย โอ้
<laughs> มันสะใจจอย
สับจอยกลัวจอยสับแล้วไอ้นี้มันแตกเนี่ยไอ้อะไรของพี่เนี่ยไอ้เนี่ย
อ๋อ
เออ
ก็แตกดอกพี่ว่าพี่เคยสับอยู่
มันใหญ่มันหนาเกินไปมีดเนี่ยพี่มันต้องบางๆสักหน่อย
แมนบ่ ใหญ่กว่าของเธออีกบ่นี่
ของจอยมันบางบางอย่างนี้เลยนะ
อืม
ของจอยมันไม่หนาไงมันใหญ่แต่ไม่หนา
อืม
อันนี้มัน
พี่คิดถึงอะไรรู้ไหมคิดถึงจะมาสับอันนั้น
อะไร ขาหมูหมู
โมโน มะพร้าวพี่ชอบกินมะพร้าวอ่อน
ไม่มาสับอันนี้มันก็หนาเกินสับลำบากเออ
แม่นบ่ ใบมะกรูดปลูกเองงามๆพี่น้องหน้าร้อนเอาออกข้างนอกได้
พี่เอาผักเสี้ยนออกมาด้วยเหรอเนี่ย
กินไม่หมดไม่ใช่เอาออกมา เอาออกมาหลายวันแล้วกินไม่หมดไม่มีตู้เย็นไม่มีที่แช่ทีนี้ก็เลยเอาไว้กินกับตำบักหุ่งอีกว่าจะทิ้งก็เสียดาย
เครื่องแกงก็เหนียวเหนียวเพื่อนๆเอ้ย เครื่องแกงต้มยำตา
ต้มยำ
โลโบจะเข้มข้น
โลโบ้มันปะอืม
ถ้าทำเยอะก็ใส่สอง ซอง
ก็อยากเข้มข้น
ถ้ายิ่งมีน้ำพริกเผานะใส่สีสันจะสวยงาม
อร่อยนะ
ใช่น้ำพริกเผา
สีงาม
ใช่เพราะว่ามันจะมีมันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ต่อด้วย
สมุนไพรต่างๆ
ใช่ มะเขือเทศไว้ใส่ทีหลัง
อืม
พร้อมกับต้นหอมผักชี
อันนี้ใบมะกรูดหัวหอม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะกรูดแล้วก็หอมจ้ะ
ข่าตะไคร้ อืม เกลือเข้าไปจ้ะตามใจชอบเออไม่ใส่น้ำปลา
ไม่ใส่น้ำปลาจ้ะเพราะมันคาว ใส่เกลือลงไปก่อนไปนิดหน่อยก่อนจ้ะ
อืม
แค่นี้ผงชูรส
น้ำเดือดพุดพุดพุดแล้วใส่ไก่เลยไปเลยพี่น้องจ๋า
โอ้เต็มหม้อเลยเห็นไหม
มะเขือเทศพี่น้อง แล้วก็ผัก ต้มไก่เนาะโอ้ยนี่แหละคือบ้านเฮาเลยพี่น้องพี่น้องมาต้มไก่สู่กันกินแต่ว่าสมัยก่อนไปจับอยู่เหล่าไก่เด้ <laughs> บ่ได้ซื้ออยู่ห้างนะจอย
เนาะไข่ไก่กำลังที่ว่าเป็นแม่เนาะเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ
เออที่มีแบบว่าพ่วงไข่น่ะแซ่บนะจอยเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่โอ้ดูเพื่อนๆเลยถ้ามีตับด้วยเนาะ
อืม
เนี่ย
แม่นมีตับมีไต
แล้วก็ค่อยบีบมะนาวเติมน้ำพริกผงกินทีหลังจ้ะ
เอออันนี้คือเอารสกลางๆไว้ให้พ่อไม้กินด้วยนะพี่น้องจ๋า
นี่จ้ะเสร็จแล้วหนึ่งเมน้
เสร็จแล วเห็นไหมนะบักฮุงเด้อบ่ได้กินง่ายๆได้บักฮุงจริงๆในวันนี้นะไม่ใช่บักฮุงปลอม
ู
<laughs> จอยเอามาฝาก ผู้ใดฝากจอยกับพี่รัตนะจอย
เอามา พี่รัฐเอาให้จอยทีนี้จอยกินไม่หมดคนเดียวเพื่อนๆจอยก็เลยเอามาตำกินกับพี่สาย เขาฝานไหมเพื่อนๆเอ้ย
ผู้เชี่ยวชาญว่าจอย
ดู
อีกนี่โอเคอยู่กับบักฮุงนี่
ฝานแบบเส้นดีมากของจอยที่ฝานยังกับไอ้สังกะสีบ้านอ่ะ
เอาบางคนเพิ่นชอบตอนแบบนั้นตัวชอบเส้นแบบโคโลเคเล
มันจะ โอ้เคี้ยวทีนึงพี่ไม่มีรสชาติของเครื่องปรุงเลยอ่ะ แล้วเราก็จะใส่แครอทเพิ่มไปด้วยจ้ะ
ใช่ เพิ่มสีสันแซ่บ ฝานบักฮุงนี่ม่วนตัวจอย
จอยไม่ชอบขูดเอาดีกว่า
ใช่ไหมชอบพี่ว่าฝานมันอร่อยกว่ากันจอย ขูดมันอ่อนเกินไปสำหรับพี่นะแล้วแต่คนชอบ
นะ
ไว้พี่น้องจะทำพะแนง ไว้ให้พ่อไหมไว้ให้เราเนี่ยใครกินก็กิน ใส่กะทิลงไปหัวมันได้นี่ถ้าเป็นกะทิกระป๋องต้องเป็นหัวกะทิอยู่แล้วพี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันนั่นนะตามนี่นี่ตามที่ไส้เคยเห็นดิ จนมันแตกมันนะจอยมันเย็บ
สูตรใครสูตรมันใช่ไหม น่าจะ
แล้วพี่น้องเคี่ยวจนแบบนี้เลยข้นข้นแล้ว มันแตกมันแล้วก็เติมใส่นิดนึง เอ็ดแบบสูตรโบราณเนี่ยนี่พี่น้องสูตรแบบแม่ใส่
สูตรสมัยก่อนเขาจะเคี่ยวหัวกะทิอย่างนี้แหละ
แมน
สมัยใหม่เขาผัดกับน้ำมันเลยไงเพื่อนๆ
แมน
ทำให้สีสันสวยงาม
อันนี้ก็เคี่ยวไปนิดนึงแต่ไม่ต้องแตกมันตัวนี้เคี่ยวไปนิดนึงแล้วก็ค่อยใส่อันนี้
ค่อยใส่พริกแกง
ก็ใส่พริกแกงอันนี้คือแม่พาทำสมัยไม่ใส่น้ำมันน่ะเนาะ
อือฮึ
สมัยก่อน
สมัยก่อนแม่จอยเขาก็ทำอย่างนี้แหละ ทำหัวกะทิแต่สมัยใหม่มาแบบเร่งรีบเนาะ
แล้วพี่น้องแล้วก็พริก แกงพะแนงนะคะ ใส่ไม่เยอะเพราะว่าพอใหม่แล้วอันนั้นก็จะเผ็ดนะจ๊ะเนาะ ก็จะเผ็ด
หอมไหม
หอมค่ะ
อืม
หอมค่ะ ได้ที่แล้วพี่น้องใส่เนื้อเข้าไปเนื้อหมูได้เป็นพะแนงหมูวันนี้เยอะหน่อย ถ้ากินไม่หมดก็แช่แข็งไว้เพราะไม่กินเขาอร่อยแล้วก็ชอบ ผัดกับพริกแกงนี่ได้พี่น้องกับกะทิให้มันจะค่อนข้างจะสุกเลยแหละมันจะเติมหางกะทิทีนี้
คือเด็กส่วนใหญ่เข้ามาเขา ขนม มีชีสจ้ะนะ 10 โมง เที่ยงนี้ก็จะมากันละ
อันนี้เกตเฟรนช์ฟราย แล้วก็ sausage roll สำหรับเด็กนั่นแหละ
จอยแผนก จอยจะแผนกไอ้นี่ของขบเคี้ยวเพื่อนๆของขบเคี้ยว เราจะทำประมาณนี้
มีน้ำตาลนะจ๊ะไม่ใช่ชูรส เสร็จแล้วจ้า เห็นไหม น่าทานไหมทีนี้แล้วก็เอานี่ไม่มีพริกโรยนะคะ เอานี้โรยเฉยๆเอาคือเอานอนลงอย่างนั้นล่ะลูก ตั้งขึ้นสิลูก มันไม่อ่านไม่ได้ มันจุดเทียนไม่ได้เนี่ยนะลูก
Wait, birthday happy.
นู่นน่ะเสียงไอ้ตัว ฮัลโหล
Yeah, happy birthday.
I'm turning the Xbox on.
อันนี้
Go wait in there, in that room.
เซอร์ไพรส์
To the living room!
No, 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 in that room. They have to pour the cake, go that one over here.
We're like here. We're like wondering about like where to put the fat middle.
นู่นน่ะ
I sit on
โอ้ยนี่
Now let the birthday go.
Wait, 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 wait. มี คนสั่งหมดเลย
You can.
ใช่
I'll sit on the table.
เจ้าของไง
Why do you have? Stop squeezing her butt. I am not.
Eat, darling.
I watched this really sad film yesterday.
Get everything what you want.
I watched this really sad film and
And it's about me.
it's a cigarette. I'm hot. I'm not looking at you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Mary.
Happy birthday to Mary.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Make a wish first.
Oh, <laughs> you gonna eat there.
It's all over the cake.
<laughs> Thank you.
Birthday girl
Maylee gets the wax.
นี่น้องเมลีน้องเมลี birthday girl ไหนลูกหันมาดิ
<laughs>
โอ้นู่น
Maylee wants to candle.
ไอ้ อาหารเด็กๆ นี่เป็นส้มตำบัดนี้ ส้มตำมาเสร็จแล้วพี่ว่าโอ้ยจ่อยเป็นแต่แซ่บเลย Come on.
Maybe do you want this or bigger?
How?
Yeah.
Which one you want? This side?
E.
Oh,
You get
this for Phoebe.
Phoebe.
Best friend, Mary, best friend, you want this one, Phoebe?
Yay. I'm having a small slice of
That's it.
เสียงโอลิเวียหัวเราะเพื่อนๆเอ้ย
Ow.
Ask your friend Mary, Olivia or any. You want?
ครับลูกครับ วัด ครับ
You want some more?
ฟัง
Phoebe, you can have some more if you want.
ไม่ฟังกันเลยเพื่อนๆ
มันเฝ้าเล่นเล็กหน่อย
แจ้งแล้ว
อันนี้จะตัดไว้ให้ย่าพี่น้อง
แล้วก็พ่อใหญ่ไม้
Where is mine?
อันนี้ไว้ให้ย่าลูกไว้ให้แกนมา
Oh, I'll eat Grandma's cake.
แกนมา want แกนมา want No, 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 ไม่ดี
อันพ่อไม้ด้วย
Then your daddy.
เอาใส่กระย่าไปเลยเอาวางใส่กระย่าไปแล้วค่อยไปนั่นกันยายนั่นแหละ
Right.
เออ
Anybody want more? Are you want?
I don't want any because I ate.
อันนี้เพื่อน
Thank you.
เพื่อนน้องเมลีจ้ะ
How many, darling? Here, okay.
Here, squeeze it. Here, okay. You got.
Aubrey is good.
You can turn it on.
Oh, look at it, Aubrey.
Thank you. Press that then.
You want spoon, Aubrey, or you want it by your hand? Okay. You want more? Okay.
โอ้
Maybe not nice.
She not like that.
<laughs> You don't like icing?
No.
Maybe before she like icing.
I love the icing.
Okay. Ask Olivia and Summer, Mary.
My orange juice.
เอาขึ้นมาเอาสิลูก
โอลิเวีย you want cake? เอาหนอดถามโอลิเวียหน่อย
Olivia ค่ะ Are you want cake, darling?
Yes, please.
Okay. What you say in Thai? ขอบคุณค่ะ Are you remember? No.
โอเค he make up ให้ไปลงว้าวโอลิเวีย
Me look.
Oh, you put lipstick on? Oh, beautiful. You so beautiful.
Look at summer. We
นี่ไงใครอยากเห็นน้องโอลิเวียจ้ะ
Pepsi, please.
Okay, where you cook? You want in that new cook?
Can we both have a new cup?
Okay.
นางโตเป็นสาวแล้วจ้ะเพื่อน
You want cake, darling? Okay.
ๆ Oh, you have something to eat yet, Olivia?
You want ice?
Oh, you
I go get ice.
Yeah.
No, oh, you don't want something to eat?
Cake.
You want cake? Okay. ได้ยินไหม I want cake เห็นบอก
I there, yeah. Open.
Yeah.
Yeah. The second.
I love that one.
You want spoon somewhere or you want you eat by your hand? Okay.
She shy, don't she?
Oh, <laughs> come on.
Go get baby.
Okay.
Wait, no, mine came off.
Oh, Olivia, wait, wait. สมัยน้อยๆพี่เล่นแบบนี้แหละที่โรงเรียนเลย
ไม่เคยเล่น
พี่น้องจ๋าปาร์ตี้เงียบแล้ว เหลือ3คนนอนด้วยกันวันนี้ มีน้องคนหนึ่งเพื่อนเมลีขอนอนด้วย แม่เขาอนุญาตแล้วก็โอลิเวีย แล้วก็อีก2-3คนอยากนอนแต่ว่าแม่เขาไม่อนุญาตนะพี่น้องจ๋า <laughs> นี่ล่ะทรายไม่มีเวลาที่จะถ่ายเลย คือเนาะตามที่เห็นแหละถ้าเป็นเจ้าภาพไม่รู้อะไร เด็กน้อยคนนึงจะเอาน้ำเด็กคนนึงจะเอานั่นนู่นนี่เนาะพี่น้องจ๋านั่นแหละไปดูวิดีโอของจอยด้วยเด้อเผื่อได้แตกต่างกันบ้างนะจ๊ะเนาะพี่น้องอาหารนี่ไม่หมดนะพี่น้องแต่ว่าเอาไปแช่ตู้เย็นเนาะเห็นไหม ก็หมดเป็นบางอย่าง เค้กก็เกือบหมดนี่แหละจ้ะตอนนั้นไซไม่มีเวลาถ่ายเลยพี่น้องจ๋าว่าจะถ่ายให้ทุกคนดูเนาะบรรยากาศมันเป็นยังไง ก็ทำนั่นทำนี่ก็ หมดเวลาไปเลยจ้ะเนาะ คุณย่าบอกให้ถ่ายรูปเมลีให้หน่อยวันเกิดไซก็ยังลืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายใหม่ นะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ประมาณนี้ อันนั้นน้องเมลีเขาให้ตกแต่งแบบว่า มีบอลลูนเยอะๆเขาชอบเนาะนี่ค่ะ ห้องนี้เอาไว้ให้เด็กน้อยเล่นพี่น้องจ๋า ไว้ให้เด็กเล่น ตอนนี้ก็กลับหมดแล้วค่ะเหลืออยู่3 คนนั่นแหละ